สำหรับหัวข่าวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ Company Snapshot นะไพโอเนียนะคะผลิตมอเตอร์เกษตรออเดอร์ทำ new high 1.2 แสนลูกค่ะนะอันนี้นะเชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งในแผนของการดำเนินธุรกิจนะคะของ ไพโอเนีย มอเตอร์นั่นเองค่ะนะเดี๋ยวมาฟังกันนะว่าแผนเขาจริงๆแล้วนอกจากการที่ผลิตออเดอร์เกษตรเนี่ยแล้วจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตรอคุณวสันต์ถ้าได้ยินแล้วเข้ามาได้เลยนะคะขออนุญาตนะเรียนเชิญเข้ามาได้เลยค่ะนะคะเปิดกล้องเปิดไมค์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะคะไม่แน่ใจว่าติดอะไรหรือเปล่า นะคะทางทีมงานเราล็อกอะไรไว้หรือเปล่าคะ ไม่ได้ล็อกเนาะ
นะคะ อาจจะ ยังไงเอ่ยนะคะก็ เดี๋ยวเรามาฟังจากทางผู้บริหารกันนะคะว่าในส่วนของ
อ่า
PIMO เนี่ยปีนี้ นี่จุดพลุด้วยผลิตมอเตอร์เกษตร
ค่ะ
นะอันนี้ออเดอร์ทำ new high 1.2 แสนลูกแล้วจากนี้จะมีอะไรมาจุดพลุอีกไหมนี่คือพระเอกที่จะทำให้ PIMO ของเขาเติบโตในปีนี้เท่านั้นหรือไม่หรือมีพระเอกตัวอื่นๆออกมาอีกเอาละค่ะถึงเวลาแล้วที่เราจะไปพูดคุยกับคุณวสันต์ อิทธิโรจนกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทไพโอเนียร์มอเตอร์จำกัดมหาชนหรือว่า PIMO อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวสันต์
ได้ยินไหมครับสวัสดีครับบอลครับสวัสดีครับ
อ่
ค่ะ
ท่าน
า
สวัสดีค่ะ
โอเคคุณวสันต์ได้ยินบอลกับพี่จิมชัดเจนนะคะ
เป็นมากเลยครับ
โอเคค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการนะคะอันดับแรกค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางคุณวสันต์นะคะแนะนำก่อนว่าไพโอเนียร์มอเตอร์ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ไพโอเนียร์มอเตอร์นะฮะเรามีสินค้าหลักๆด้วยกันเนี่ย4อย่างหนึ่งคือมอเตอร์ที่ใช้ในวงการอุตสาหกรรมแอร์
ค่ะ
สองคือมอเตอร์ที่ใช้กับวงการเกษตรกรรม
ค่ะ
นะ สามมอเตอร์ที่ใช้กับพวกเครื่องสูบน้ำและสี่
ค่ะ
พวกปั๊มน้ำสำหรับสูบในงานก่อสร้างเกษตรกรรมได้ทั้งสองอย่าง
อืม
นะครับ
ค่ะ
หลักๆเราก็จะมีสินค้าอยู่4ประเภทครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
สัดส่วนในการส่งออกทุกวันนี้ก็ประมาณสัก 51% นะฮะในประเทศเราเนี่ยก็ 49% ขายในประเทศถ้ามองเฉพาะในประเทศอย่างเดียวเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราติดลบสักประมาณ
ค่ะ
5%
ค่ะ
นะแต่ว่าเราโกรธเยอะและโตมากในส่วนของต่างประเทศ ในปีผ่านมาเนี่ยนะฮะต้องเรียนว่า
ค่ะ
ไพโอเนียร์มอเตอร์เราเนี่ย มีการขึ้นราคาปรับราคาสินค้ากับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยด้วยกันหลายครั้ง
ค่ะ
นะฮะสาเหตุหลักๆที่เราปรับราคาเนี่ย ในปีที่ผ่านมา นะครับมาจากเรื่องของวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นทองแดงอลูมิเนียมอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นราคากันเยอะ
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะแล้วมันก็เป็น world market price คือทุกคนก็รู้หมดว่ามันขึ้นเราก็จำเป็นต้องขึ้นราคาลูกค้า
ค่ะค่ะอ่ะ
ประมาณสักไตรมาส 4 ปีที่แล้วเราก็สังเกตว่าราคาวัตถุดิบเนี่ยมันเริ่มทรงตัวแล้ว แล้วก็เริ่มมีแนวโน้มที่จะลดราคาลงซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เราก็ถือโอกาสเนี่ยประกาศกับลูกค้าว่า ถ้าลูกค้ารายใหญ่ๆของเราเนี่ยที่ค้าขายกับเราอยู่ สำหรับปี 2022 เนี่ยเรารับออเดอร์ยาว 6 เดือน
ค่ะ
นะฮะลูกค้าก็เลย book ออเดอร์เรากันมาหลายราย
อ่ะ
ทำให้มีออเดอร์ในมือแล้วเนี่ยตอนนี้ไป 8 เดือนประมาณ 8 เดือน แต่ละเดือนก็จะมีออเดอร์ประมาณสัก 40,000 ลูก 50,000 ลูกถึง 65,000 ลูกอยู่ในเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่เดือนอย่างยกตัวอย่างเช่น ในเดือนมกราคมเดือนนี้เนี่ยเรามีออเดอร์ 120,000 ลูกคือยิ่งใกล้วันทำงานเนี่ยก็จะมีการทบออเดอร์ขึ้นมาเรื่อยๆยกตัวอย่างในกุมภาพันธ์ณวันนี้เราก็มีออเดอร์ในกุมภาพันธ์แล้วประมาณ
ค่ะ
90,000 ลูกนะฮะก็ยิ่งใกล้วันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคราวนี้สิ่งที่เราทำก็คือ
ค่ะ
เครื่องจักรตัวไหนที่เป็นคอขวดเราก็เริ่มที่จะมองแล้วก็เริ่มซื้อเครื่องจักรเข้ามานะครับ อีกอย่างหนึ่งคือในเชิงของพนักงาน เราก็เพิ่มพนักงานจาก300กว่าตอนนี้มีเป็น500คนแล้ว
ค่ะค่ะ
เพื่อที่ไปทำงานในกะที่2นะฮะเพื่อที่จะได้
อ่ะ
utilize เครื่องจักรให้ได้อย่างเต็มที่ นะครับในเชิงของ การพัฒนาหรือการเพิ่มยอดขายในปีหน้าซึ่งปีหน้าเนี่ย ปีนี้นะครับเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเติบโตจาก 1,000 ล้านเนี่ยเป็น 1,200 ล้านหรือโตขึ้น 20%
โตจากอะไรบ้างคะ
สินค้าที่เรามีอยู่ในปัจจุบันครับที่เรา ยังไม่คุยถึงสินค้าใหม่นะครับเนื่องจากว่าสินค้าใหม่มันยังเป็นการยากมากที่จะมีการประเมินว่ามันจะโตเท่าไหร่เราก็กะว่าสินค้าเดิมที่เรามีอยู่เนี่ย
ค่ะ
เราน่าจะโตได้อีกประมาณ 20% สาเหตุมันโตได้
อืม
20% เนี่ยเพราะว่าเรามองว่า ลูกค้าในต่างประเทศคือมีลูกค้ารายหนึ่งที่ทำปั๊มสระว่ายน้ำอยู่นะครับที่อเมริกา
ค่ะ
ลูกค้านี้เนี่ยเรา work มาประมาณ 4-6 ปีแล้ว
ค่ะ
นะการที่จะจีบลูกค้ารายนี้จนกระทั่งเมื่อครึ่งกลางปีที่แล้วเนี่ยลูกค้ารายนี้ก็มีคำสั่งซื้อเพื่อไปทดลองใช้มอเตอร์ จำนวน 30 ลูก
ค่ะ
ซึ่งลูกเราก็ส่งไปให้ลูกค้าทดลอง ในเดือนสักประมาณตุลาคม ปรากฏว่า ความ ลูกค้าพึงพอใจในเรื่องของคุณภาพ
อืม
นะแล้วก็ place order เรามา3ออเดอร์
ค่ะ
นะฮะออเดอร์แรกนี่ก็10กว่าล้านออเดอร์ 2 20กว่าล้านออเดอร์3
ค่ะ
30กว่าล้านตามหน้า season ของเขานะครับซึ่งตอนนี้นี่ด้วยลูกค้าใหม่เราก็คิดว่าในปีหน้าเนี่ยเราก็จะในปีนี้เราก็คงจะ
ค่ะ
หาเซลล์ในอเมริกาเพิ่มขึ้น ปัจจุบันนี้ไพโอเนียเรามีพนักงานขายในอเมริกาเนี่ยจำนวน3ราย
ค่ะ
นะฮะรายหนึ่งอยู่ที่เซนต์หลุยส์ซึ่งรายนี้เนี่ยเขาจะดูตลาดทางด้านนิวยอร์กแล้วก็ทางด้านตอนเหนือของ ทางด้านแคนาดาพวกนี้นะครับ ส่วนอีกรายหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ไมอามี่ก็ดูแลทางด้านตลาดฟลอริดาอะไรพวกนี้ นะครับอีกรายหนึ่งอยู่ที่ เท็กซัสรายนี้ก็จะดูแลตลาดเท็กซัสตลาดแคลิฟอร์เนีย นะฮะ LA อะไรพวกนี้ผมกำลังมองหาอีกรายหนึ่งอยากได้ที่ซานฟรานซิสโกเพื่อไปดูทางด้านแวนคูเวอร์ซานฟรานทางด้าน
อืม
ตะวันตกเฉียงเหนือของทางอเมริกาเราอยากได้
ค่ะค่ะ
รายหนึ่งเนี่ยเพื่อจะดูเรื่องตอนกลาง ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อยากลุกเข้าไปในตลาดยุโรปในปีนี้นะครับ
คุณวสันต์คะเดี๋ยวขออนุญาตบอลขอถามงี้นิดนึง เมื่อกี้เห็นบอกว่าในส่วนของการที่เราจะไปลุกต่างประเทศเราจะเพิ่มเซลล์ไปเจาะตลาดต่างประเทศอยากให้คุณวสันต์มีมุมมองยังไงบ้างกับการที่เราจะไปขยายตลาดต่างประเทศอะค่ะ
ครับ คือตอนนี้ตลาดอเมริกาเนี่ยนะฮะมันเริ่มที่จะรับสินค้าไทยเรามากขึ้นจากเดิมเนี่ยที่สินค้าไทยเราเนี่ยเราขายตลาดอเมริกาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอเมริกาเนี่ยสำหรับปั๊มสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่มาก
ค่ะ
นะฮะ มีขนาดตลาดเนี่ยหลายล้านลูกซึ่งเราถ้าเราเข้าไปแย่ง
อืม
market share ได้ 5% 10% เนี่ย กำลังผลิตของไพโอเนียที่มีณวันนี้เนี่ยก็ไม่เพียงพอละเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
อยากไปตกปลาในบ่อที่มันมีปลาชุกชุมเยอะ
อ๋อค่ะค่ะ
เดียวกันเพื่อความไม่ประมาทเราก็มองหาเซลล์ที่อยู่ในยุโรปเซลล์ที่อยู่ในเซาท์แอฟริกาเพิ่มเติมครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง ทีนี้ในแง่ของการพัฒนาสินค้าปีนี้ล่ะคะเรามีแผนที่จะ เจาะกลุ่มไหนยังไงบ้างเห็นว่ามีผลิตมอเตอร์เกษตรด้วย อันนี้มันเป็น niche market หรือเปล่าเราวางแผนยังไงบ้างคะ
คือเราสำหรับในแง่ของการพัฒนาสินค้าเพื่อให้มีสินค้าใหม่ขึ้นมาขายเพิ่มยอดให้บริษัทอาจจะในปีนี้หรือปีหน้านะครับผมก็การวางแผนว่าปีนี้เนี่ยเราจะพัฒนาใน4ด้าน
ค่ะ ค่ะ
ด้านที่1ก็คือ พัฒนาสินค้ามอเตอร์สำหรับ พวกเกษตรกรรม นะครับ
ค่ะ
เป็นตลาดข้าวตลาดยางพาราอะไรพวกนี้นะครับแต่เมื่อขออนุญาตไม่พูดเจาะจงลงไปเดี๋ยวคู่แข่งจะจับทางได้
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ อันนี้คือสำหรับตลาดในประเทศแล้วเป็น niche market เราได้มีการเจรจากับผู้ผลิตเครื่องจักรรายใหญ่
ค่ะ
ที่ขายจำนวนเยอะในภาคอีสานบ้านเราแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
2-3 รายซึ่งเราก็คงจับมือแล้วก็ร่วมกันพัฒนาไปกับ ผู้ผลิตเครื่องจักรอันนี้นะฮะแล้วก็โตไปกับเขา นะครับที่สองเราจะผลิตมอเตอร์
ค่ะ
AC Dual Voltage คือมอเตอร์ AC เนี่ยเรามีเขาเรียกว่ารอบเดียว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไฟระบบเดียวจะเป็น220โวลต์ก็220โวลต์320โวลต์ก็380โวลต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มอเตอร์ลูกใหม่ที่เราจะทำเนี่ยมันจะรับได้ทั้งไฟ50 cycle แล้วก็60 cycle จะเป็น220โวลต์หรือจะเป็น300กว่าโวลต์รับได้หมดนะครับเพื่อตลาดอเมริกา
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันมอเตอร์ตอนนี้มอเตอร์ที่ใช้กับสระว่ายน้ำเนี่ย มีลูกค้าหลายรายในตลาดออสเตรเลียในตลาดยุโรปเรียกร้องว่าอยากใช้ AC
อืม
ยังไม่อยากก้าวเข้าไปหา BLDC แต่อยากได้
ค่ะ
AC แบบประเภทที่มีทั้ง speed เร็ว และ speed ช้าปรับความเร็วรอบด้วยมือก็ได้ ไม่ต้อง IoT เหมือนที่เรามีใน BLDC พูดง่ายๆคือต้องการประหยัดหน่อยซึ่งตอนนี้เนี่ยเราผมก็ให้ทางทีมวิศวกรเนี่ยพัฒนา
ค่ะ
นะฮะ ความปรับระดับความเร็วได้2ระดับแล้วก็ใช้ dual voltage ได้ นะครับ
ค่ะค่ะ
อันที่3เราจะมาพัฒนาชิ้นส่วนทางด้านอิเล็กทรอนิกส์
อืมค่ะ
ที่จะมาใช้กับปั๊มหรือมอเตอร์ BLDC
ค่ะ
ต้องยอมว่าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้เป็นปัญหาหนักอกของเราในการเพิ่มกำลังผลิต นะฮะชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์บาง part ที่ใช้กับปั๊มมอเตอร์ BLDC เนี่ย เราจะต้องสั่งล่วงหน้าถึง72อาทิตย์
ค่ะ
หรือปีกว่า ซึ่งการพยากรณ์ว่าอีกปีครึ่งข้างหน้าเนี่ยจะมีออเดอร์เท่าไหร่เนี่ยมันพยากรณ์ยากเหลือเกิน
อืม
เราก็จะต้องพยายามหา part อื่นที่มันมีขาย ง่ายนะฮะซึ่งการพัฒนาเนี่ยพอพัฒนาเสร็จไม่มีปัญหาก็ต้องเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เนี่ยไปขอมาตรฐาน UL ในอเมริกา นะฮะเราถึงจะเมื่อได้มาการรับรองแล้วเราถึงจะเอาชิ้นส่วนเหล่านี้เนี่ยเอามาใช้มอเตอร์เราแล้วก็
ค่ะ
ขายได้ซึ่งอันนี้เป็นแผน หนึ่งในแผนที่ว่าเราต้องการขยายกำลังผลิตมอเตอร์ BLDC จาก
ค่ะ
120 ลูกเป็น 240 ลูกในอนาคตนะฮะต้องพัฒนาตัวนี้ให้สำเร็จก่อน
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วอันสุดท้ายคือผมต้องการพัฒนามอเตอร์ที่ใช้กับ EV หรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับปัจจุบันนี้เราจับมือกับผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอยู่2ราย รายหนึ่งคือ GPX
ค่ะ
นะครับอีกรายหนึ่งคือบริษัท e-Time นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังพูดคุยกับรายที่3อยู่ รายที่3รายที่4อยู่นะครับซึ่งเราก็คงจะมีการจับมือกับผู้ผลิตจักรยานยนต์ไฟฟ้าไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ขยายกำลังผลิตณขณะนี้เนี่ย ส่วนแรกที่เราทำกับ GPX ก็เดินหน้าได้เร็วกว่าแผนไปเยอะ
ค่ะ
นะครับอยู่ในขั้นตอนของการทดลอง มอเตอร์ตัวอย่าง นะครับซึ่งมอเตอร์ตัวอย่างถ้าทดลองเสร็จแล้วไม่มีประเด็นอะไรเพิ่มเติม เราก็คงจะมอง ต่อไปถึงด้านของการ ผลิตแล้วก็การส่งให้ลูกค้า
ค่ะ
ซึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าเราคงไปเร็วกว่าแผน นะครับ
อืมค่ะค่ะค่ะอ่ะทีนี้เรามองภาพ Pioneer Motor ปีนี้ค่ะปี 2565 ค่ะคุณวสันต์เรามองว่าเราจะเป็นปีที่เติบโตต่อเนื่องจากปีที่แล้วไหมเพราะเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่มีการวางแผนที่จะเติบโตแล้วก็พัฒนาสินค้าใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ความเรียกว่าความฝันนะครับมันส่วนหนึ่งมันก็มีออเดอร์มารองรับแล้วจริง นะครับแล้วส่วนหนึ่งก็เราก็มองเหตุการณ์แล้วก็
ค่ะค่ะ อืม
พยายามควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่มันอาจจะมีเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภัยจากโควิด -19 อะไรพวกนี้นะฮะเราก็มีการสำรองพนักงานไว้พอสมควรแล้วก็แบ่งงานเป็น
ค่ะ
กะเพื่อไม่ให้มีการติดปัญหาจากเรื่องของภัยโควิด -19 เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมอืมอ่ะ
ตลอดจนเราก็มีการ บอกให้พนักงานเนี่ยมีทำการเช็คอินนะฮะคือห้ามเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้
อื
นะฮะ
มค่ะค่ะค่ะ
เพื่อดูแลตัวเองครับเพื่อไม่ให้โรคภัยติดต่อเนี่ยเข้ามาสู่บริษัทได้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณวสันต์คะแล้วอย่างนี้ในแง่ของต้นทุนแล้วปีนี้เรากังวลไหมว่าต้นทุนเราจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเราจะมีวิธีการรับมือยังไงบ้างคะ
เราบริหารจัดการยังไงคะ
คือต้นทุนหลักๆเนี่ยนะฮะมันจะคือเรื่องของวัตถุดิบ ซึ่งจากที่เราซื้อและสร้างซื้อด้วยแล้วก็สร้างด้วยคลังสินค้านะฮะตลอดจน
ค่ะ
จากเงินที่เราระดมทุนมาก็ดีทำให้สภาพคล่องของบริษัทมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางอย่างเนี่ยวัตถุดิบหลักๆบางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อแล้วก็สต็อกไว้ บางอย่างเนี่ยเราก็ทำเฮชชิ่งอะไรเอาไว้นะฮะซึ่งป้องกันระดับความเสี่ยงของวัตถุดิบขึ้นราคาได้ส่วนหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ทีนี้การทำโรงงานเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายตายตัวกับค่าใช้จ่าย เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายคงที่และค่าใช้จ่ายแปรผัน นะครับ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายคงที่เนี่ยมันจะไม่ไปไหนยิ่งออเดอร์ยิ่งเรายิ่งเยอะนะฮะค่าใช้จ่ายคงที่นี่มันก็ น้อยลงเฉลี่ยน้อยลงต่อลูกไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
หน้าที่เราคือหาออเดอร์เข้ามาเยอะๆครับ
ค่ะจิมขออนุญาตถามเป็นความรู้นิดนึงเวลาที่ พวกต้นทุนต่างๆมันขึ้นราคาเนี่ยเราสามารถที่จะขยับขึ้นราคาในส่วนของราคาสินค้าของเราได้เลยหรือเปล่าคะ
ก็ส่วนใหญ่เลยก็ปรับภายใน3 เดือนครับ
อื
ปรับ
ม
อืม
ภายใน3 เดือนหลังในอันนี้เราพูดถึงตลาดต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต่างประเทศเนี่ยเราจะมี เวลาเราเสนอราคาเขาเนี่ยเราจะมี condition ต่างๆเลยว่าอัตราแลกเปลี่ยนนะเรารับได้จากตรงนี้ถึงตรงนี้
ค่ะ
ทองแดงเรารับได้จากตรงนี้ถึงตรงนี้ถ้าสูงกว่าตรงนี้แล้วเราขอปรับราคาตามสัดส่วนของทองแดงที่มันขึ้นไป
ค่ะ อืม
นะ แล้วถ้าเป็นอลูมิเนียมเรารับได้จากตรงนี้ถึงตรงนี้คือก็จะคุมเฉพาะไอ้ส่วนที่มันเป็น
ค่ะ
major raw material นะครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าของผมก็จะเป็นลูกค้าโรงงาน ซึ่งเขาก็ทราบเรื่องราคา world price ของไอ้ตลาดพวกนี้ดีอยู่แล้วก็มันมีแหล่งที่อ้างอิง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาครับเราส่วนใหญ่เราขึ้นราคาลูกค้าได้ครับ
อืม อืม ค่ะโอเคสุดท้ายค่ะอยากให้ทางคุณวสันต์ฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก Pioneer Motor มากขึ้นค่ะ
คือ Pioneer Motor เราก็พยายามมองนะฮะเราพยายามเติบโตในสิ่งที่เราถนัด นะฮะคือธุรกิจมอเตอร์นะฮะแล้วเราก็มองผมพยายามเน้นทีมงานว่านาทีนี้เราต้องพยายามขยับเข้าไปหา
ค่ะ
EV นะฮะแล้วพันธมิตร
ค่ะ
นะฮะในต่างประเทศที่เขามีเทคโนโลยีโน้ตฮาวทางด้าน EV ไม่ว่าจะใช้กับมอเตอร์ไซค์ รถยนต์รถบรรทุกรถบัสเราสนใจ นะครับที่จะมีการร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันณขณะนี้
ค่ะ
เราก็มองหาอยู่นะฮะสำหรับพันธมิตรที่จะมาเอาประเทศไทยเราเป็น ฐานในการผลิตมอเตอร์ EV ต่อไป นะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนอกจากธุรกิจตรงนี้เราก็กำลังมองธุรกิจอื่นๆทางเลือกถ้ามันดีและความเสี่ยงต่ำเราก็คงจะไป หาโอกาสแสวงหาโอกาสอย่างที่ดีงามสำหรับบริษัทต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณคุณวสันต์มากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการตะลุมบอล MAI ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ